ปกติจะแค่นี้
อ่าฮะ
วันนี้มาได้
หลังจากทำการรักษาไป สวัสดีค่ะคุณลุงนะคะ
อ่า
ก็เดิน
อาการของวันนี้ที่มาเป็นอะไรคะ
ก็แขนยังยกไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เวลานี้ที่มันผ่านข้อตรงข้อเท้าเท่านั้นเอง
อ่ายกแข็งไม่ได้ยกได้ระดับนี้เนาะ
มันหลุดมาจากข้อบน
โอเค สองขั้นเปรียบเทียบเอออีกขั้นหนึ่งอ่ะ
มันมันมันผ่านข้ออยู่เพราะข้างบนติดมันจะติดตรงนี้
โอเค ค่ะ
อันนี้มันพอมันล็อกปุ๊บเนี่ยมันจะไปเป็นแผ่นเลย
เนี่ยมันจะเจ็บช่วงเนี้ย
เนี่ยมันล็อกตรง
อ่าอ่าช่วง
เจ็บช่วงเนี้ย
นี้เนี่ย
ช่วงต้นต้นแขนนะคะเอ็นยึดช่วงต้นแขนนะคะอ่า
มันจะพังผืดเกาะกระดูก
พังผืดก่อกระดูกนะคะ
เนี่ยเจ็บ
ดูยกได้เยอะมาก
ได้ได้เนี่ย
เออยกได้เยอะมากแล้วจากเมื่อกี้นะคะ
แล้วลองนั่งนั่ง
อ่านั่ง
นั่งแล้วลองยกมา
นั่งแล้วยกนะคะเมื่อกี้อยู่ตอนแรกคืออยู่ระดับอกนะคะ
เดี๋ยว
เอ่อหายใจก่อน
หายใจหายใจก่อน
หายใจ
เอ่อตอนแรกอยู่ระดับอกนะคะที่เขายกได้อยู่ระดับอกหนึ่งสองสาม
เจ็บ
โอ้ เยอะเยอะเยอะ
ได้แค่เนี้ยอาจารย์
เอ่อติ่งละติ่งละติ่งละอ่าโอเคโอเค
ตึงตรงนี้ ตึงตรงเนี้ย ตึงตรงนี้เอาเนี่ยอะไรเนี้ย
เออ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 
แต่กินแค่ครั้งเดียวเช้า
เออครั้งเดียวพอถ้าอย่างนั้นน่ะพอกินแล้วแบบถ้าถ้าบ่ายนี่ห้ามเด็ดขาดเลยห้ามกิน
อ๋อนั่นแหละอาจารย์
มันก็เจ็บอยู่
เป็นทั้งสองข้างแล้วนะเรา
คือคือข้างนี้มันนอนไม่ได้ไงมันก็เลยนอนข้างนี้ข้างเดียวอ่ะ
นะคะท่านผู้ชมนะคะยกได้เยอะแล้วยกได้เยอะแล้ว
มันมันได้แต่มันแต่มันตึงไงอาจารย์แต่
อ่า
ตึงตึงเวลา
ยกขึ้นได้อีกนะแต่รู้สึกว่ามันตึงแต่มันไม่เจ็บนะ
อ่า เออ ไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บ
มันไม่เจ็บ
ใช่เปล่า